สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับได้เวลาข่าวกับ Anews Time พบกับผมชาวลิตนะครับวันจันทร์ที่ 7 มีนาคม 2565 นะครับคลิปนี้มีข่าวสารหลากหลายประเด็นมาฝากท่านผู้ชมนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่นายกรัฐมนตรีได้มีการออกปากขอร้องพี่น้องประชาชนให้ช่วยกันประหยัดน้ำมันนะครับ ใช้รถส่วนตัวเท่าที่จำเป็น บวกกับราคาน้ำมันที่พอนายกพูดปุ๊บ พรุ่งนี้นะครับปตท.บางจากก็ดีดตัวสูงขึ้นอีก แทบจะทุกชนิด 60 สตางค์ต่อลิตรเกือบ 1 บาท รวมถึงข่าวอื่นๆครับไม่ว่าจะเป็นเงินประกันรายได้พี่น้องเกษตรกรนะครับการตรวจ rtpcr ฟรีมีสถานที่ไหนบ้างวันนี้เอามาฝากด้วยวิธีเช็คเบอร์แปลกนะครับพี่น้องประชาชนหลายท่านคงจะได้รับเบอร์โทรศัพท์ที่เราไม่ได้ memory ไว้เบอร์แปลกๆเราจะรู้ได้ยังไงครับว่าเบอร์แปลกที่โทรเข้ามาเป็นของกลุ่มมิจฉาชีพหรือไม่เดี๋ยววันนี้มีวิธีมาฝากนะครับรวมถึงทางภาครัฐเองนะครับมีการชวนแรงงานที่จะไปทำงานต่างประเทศนะครับสร้างหลักประกันให้กับตนเองนะครับรวมถึงข่าวปลอมเกี่ยวข้องกับการเก็บภาษีวัดแล้วก็ ข้อมูลข่าวสารจากเพจสำนักงานประกันสังคมที่ แหมมันดูจะน้อยนิดนะครับมันดูจะน้อยนิด กับ สถานการณ์แบบนี้ในช่วงแบบนี้ที่น่าจะมีข่าวสารอะไรมาฝากท่านผู้ชมบ้างแล้วมันเว้นระยะห่างนานแบบนี้เนี่ย ท่านผู้ชมคิดอย่างไรเดี๋ยวค่อยไปคุยกันนะครับหลากหลายประเด็นเหล่านี้ไปไล่กันทีละเรื่องนะครับเริ่มกันที่ นายกรัฐมนตรีนะครับมีการเปิดเผย กับสื่อวันนี้ว่า ขอความร่วมมือกับพี่น้องประชาชนนะครับให้ช่วยกันประหยัดน้ำมันหน่อยนะครับใช้รถส่วนตัวเท่าที่จำเป็น ผมว่ากรณีแบบนี้นายกไม่เห็นจะต้องพูด นะครับท่านมีหน้าที่แก้ปัญหาเศรษฐกิจท่านก็ต้องแก้ไปแล้วแก้ให้ได้ด้วยนะครับ แก้ได้เท่าที่ท่านจะมีความสามารถจะต้องแก้ ประชาชน เขาไม่ไหวเขาก็ต้องประหยัดกันอยู่แล้วครับใครไม่ไหวเขาก็ต้องประหยัดเพราะพวกท่าน ก็ใช้รถ ประจำตำแหน่ง ถ้าจะมาเรียกร้องให้พี่น้องประชาชนประหยัดน้ำมันเนี่ยเขาประหยัดกันอยู่แล้วครับ ยิ่งคนยากคนจนคนรากหญ้าเขาประหยัดกันอยู่แล้วครับ ท่านต้องไปบังคับใครล่ะที่จะต้องประหยัด พวกท่านมีรถประจำตำแหน่งเอาเงินภาษีของพี่น้องประชาชนมาเติมน้ำมัน เดินทางไปทำงานเดินทางไปปฏิบัติภารกิจ มันไม่ใช่เงินของพวกท่านนี่ครับหรือว่าท่านนายกรัฐมนตรี เจ้าที่ราชการผู้บริหารต่างๆใช้เงินส่วนตัวเติมน้ำมันครับ คิดเอาเองนะครับ ราคาน้ำมันขึ้น วันนี้ก็ลงประกาศกันแล้วพรุ่งนี้มีผลตี 5วันอังคารที่8มีนา65ปั๊มปตท.บางจากปรับสูงขึ้นเนี่ย60 สตางค์ต่อลิตร แต่ปั๊มเอกชนเนี่ยมันขึ้นไปก่อนหน้านั้นแล้วครับ ราคาที่ปตท.กับบางจากขึ้นมาวันนี้เนี่ย แถวที่ผมอยู่ไม่มีปตท.ไม่มีบางจากก็ต้องเติมปั๊มเอกชน ปั๊มหอยปั๊มสีเขียว 95เนี่ยมันขึ้นไปจะ40 บาทต่อลิตร 91 มอเตอร์ไซค์ผมเคยใช้ 95 ผมก็ต้องปรับมาใช้ 91 ลดลงมาหน่อย 38 บาท 8 สตางค์ ข้อนี้ นายกไม่ต้องพูด นะครับไม่ต้องมาขออ้อนวอนขอให้พี่น้องประชาชนประหยัดเพราะ ถ้าเขาไม่มีอันจะกินเขาก็ต้องประหยัดกันอยู่แล้ว และพวกท่านประหยัดกันแค่ไหนในการใช้งบประมาณให้มันตอบโจทย์พี่น้องประชาชน นะครับ แหมเห็นข่าวนี้แล้วขึ้นเห็นข่าวนี้แล้วขึ้นไปดูเรื่องต่อไปครับ ทางภาครัฐมีการ จ่ายเงินประกันรายได้ ข้าวนะครับของพี่น้องเกษตรกรงวดที่ 21 นะครับโดยกระทรวงพาณิชย์นะครับ โดยคณะทำงานก็คือคณะอนุกรรมการกำกับดูแลและกำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิงโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว นะครับมีมติอนุมัติราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงและการชดเชยส่วนต่างราคาตามโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี 64/65 รอบที่ 1 งวด ที่ 21 แล้วนะครับ ให้กับเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกข้าวการผลิตปี 64/65 ที่คาดว่าจะเก็บเกี่ยวตั้งแต่วันที่ 25 กุมภาพันธ์ถึง 3 มีนาคม 65 ซึ่งมีเกษตรกรอยู่จำนวนประมาณ 12,548 ครัวเรือน ขณะที่โครงการประกันรายได้พืชชนิดอื่นเช่นข้าวโพดปาล์มน้ำมันยางพาราและมันสำปะหลังไม่ต้องจ่ายส่วนต่างเนื่องจากราคาสูงกว่าที่ประกันรายได้ กำหนดไว้นะครับ การชดเชยส่วนต่างงวดนี้นะครับสำหรับข้าว 4 ชนิด ส่วนข้าวเปลือกหอมมะลิไม่ต้องจ่ายชดเชยนะครับเพราะว่าสิ้นสุดฤดูการเก็บเกี่ยวไปแล้ว ก็จะมีรายการดังต่อไปนี้นะครับข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ชดเชยตันละ 2,013 บาท 70 สตางค์ได้รับชดเชยสูงสุดครัวเรือนละ 32,219 บาท 20 สตางค์ ข้าวเปลือกหอมปทุมธานีชดเชยตันละ 715 บาท 90 สตางค์ได้รับชดเชยสูงสุดครัวเรือนละ 17,897 บาท 50 สตางค์ ข้าวเปลือกเจ้านะครับชดเชยตันละ 1,720 บาท 48 สตางค์ได้รับชดเชยสูงสุดครัวเรือนละ 51,614 บาท 40 สตางค์ ข้าวเปลือกเหนียวชดเชยตันละ 2,314 บาท 88 สตางค์ได้รับชดเชยสูงสุดครัวเรือนละ 37,038 บาท 8 สตางค์ นะครับทั้งนี้ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.นะครับจะโอนเงินเข้าบัญชีเกษตรกรโดยตรงภายในสัปดาห์หน้านี้นะครับ ซึ่งก็ขอขอบคุณข้อมูลนี้จากท่านรองโฆษกรัฐบาลนะครับคุณรัชดาธนาดิเรก ต่อไปนะครับไปดูข่าวต่อมาก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของการตรวจ rtpcr ท่านผู้ชมเองก็ในช่วงที่ผ่านมานะครับสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสปสช.มีการปรับ ให้ท่านผู้ชมสามารถเลือกวิธีการรักษาโควิดได้หลังจากตรวจโควิดด้วยชุดตรวจ ATK แต่ทีนี้ ปัญหามันก็มีเพิ่มเติมเข้ามาว่าชุดตรวจ ATK มีความเชื่อมั่นได้ขนาดไหนนะครับแม้ว่าระยะหลังนี้นะครับจะได้รับความ เชื่อถือมากขึ้นได้รับการไว้วางใจมากขึ้นแต่ท้ายที่สุดแล้วนะครับการตรวจที่ ทางภาครัฐเองหรือพี่น้องประชาชนเชื่อมั่นว่า จะเป็นผลตรวจที่เชื่อถือได้ก็คือการตรวจด้วยชุดตรวจ rtpcr ทีนี้แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่าเราอยากจะตรวจด้วยชุดตรวจ rtpcr น่ะแต่เราไม่มีตังค์อ่ะอยากจะไปตรวจที่ไหนครับ มันก็มีสถานพยาบาล บางแห่งบางที่นะครับที่ท่านผู้ชมสามารถไปตรวจ โควิดด้วยชุดตรวจ rtpcr ได้ฟรี มีที่ไหนบ้างเดี๋ยววันนี้แอดมินเอามาฝากนะครับขอบคุณข้อมูลนี้จากทางด้านของประชาชาติธุรกิจออนไลน์ด้วยนะครับ ไปเริ่มกันที่ โรงพยาบาลประชาพัฒน์ นะครับเลขที่146ถนนสุขสวัสดิ์แขวงบางประกอบเขตราชบุรณะกรุงเทพ ช่องทางติดต่อนะครับ 024279966 หรือแอดไลน์นะครับที่ @SKI6241T นะครับเดี๋ยวแอดมินจะแปะลิงก์นี้เอาไว้ให้ที่ใต้คลิปวิดีโอท่านผู้ชมก็เข้าไปอ่านที่คอมเมนต์แรกนะครับจะได้รู้ว่าแต่ละ โรงพยาบาลแต่ละสถานพยาบาลเราจะต้องติดต่อยังไงเพื่อขอตรวจ โควิดด้วยชุดตรวจ ATK ด้วยชุดตรวจ rtpcr นะครับ ของโรงพยาบาลประชาพัฒน์เนี่ยมีเงื่อนไขก็คือรับตรวจเฉพาะคนที่มีสิทธิประกันสังคมหรือสิทธิบัตรทองกับโรงพยาบาลนี้เท่านั้นนะครับ ต่อไปครับโรงพยาบาลลาดพร้าวนะครับเลขที่2699ถนนลาดพร้าวแขวงคลองเจ้าคุณสิงห์นะครับเขตวังทองหลางกรุงเทพช่องทางติดต่อนะครับ 025302556 หรือโทร 025302244 นะครับเงื่อนไขรับคิว150 คนต่อวันสามารถ walk in ได้ตรวจฟรีเฉพาะผู้ที่มีประกันสังคมของโรงพยาบาลเท่านั้น ของโรงพยาบาลลาดพร้าวจะต้องเป็นผู้ที่มีสิทธิประกันสังคมนะครับกับโรงพยาบาลเท่านั้นคือ 3339 แล้วก็ walk in ได้วันละไม่เกิน150 คนนะครับ ต่อไปครับโรงพยาบาลตำรวจอันนี้เป็นของรัฐบาลนะครับเลขที่ 492/1 ถนนพระรามที่ 1 แขวงปทุมวันเขตปทุมวันกรุงเทพช่องทางติดต่อนะครับโทร 022076000 นะครับเงื่อนไขรับตรวจเฉพาะคนที่มีประกันสังคมที่โรงพยาบาลนี้รับตรวจวันละ 20 คนนะครับให้แนะนำมีข้อแนะนำเพิ่มเติมนะครับโรงพยาบาลตำรวจให้มารับบัตรคิวตั้งแต่เช้ามืดหากตรวจแล้วพบผลบวกจะมีเจ้าที่โทรแจ้งหากตรวจแล้วเป็นลบจะไม่มีการโทรแจ้งใดๆทั้งสิ้นนะครับ ต่อไปครับโรงพยาบาล CGH สายไหมนะครับเลขที่ 91 หมู่ 1 ถนนเฉลิมพงษ์แขวงสายไหมเขตสายไหมกรุงเทพ ช่องทางติดต่อนะครับ 029918999 หรือ at sign ที่ หรือ add ไลน์ไปที่ @CGHSAIMAI นะครับเงื่อนไขเฉพาะผู้ที่มีสิทธิประกันสังคมของโรงพยาบาลและเป็นกลุ่มเสี่ยงโดยจะให้บริการตรวจตั้งแต่ 8 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาของทุกวันรับ 30 คิวต่อวัน แล้วก็โรงพยาบาลเกษมราษฎร์บางแคนะครับอันนี้เป็นของเอกชนนะครับเลขที่ 586 แล้วก็ 588 ถนนเพชรเกษมแขวงบางแคเหนือเขตบางแคกรุงเทพมหานครนะครับช่องทางติดต่อโทรสายด่วน 1218 กด 3 เงื่อนไขสำหรับผู้ที่มีความเสี่ยงเข้าเกณฑ์ตรวจสามารถตรวจได้ฟรีนะครับไม่เสียค่าใช้จ่ายรับ 100 คนต่อวันอายุไม่เกิน 15-55 ปีเริ่มแจกบัตรคิวตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกาของทุกวันนะครับ อันนี้เงื่อนไขดูจะดีหน่อยนะครับ สามารถตรวจได้ฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายรับ100 คนต่อวันแล้วก็ไม่ได้กำหนดว่าจะต้องเป็นผู้ประกันตนสิทธิประกันสังคมอย่างเดียวนะครับของโรงพยาบาลเกษมราษฎร์บางแคนี่โอเคหน่อยนะครับ แต่ก็มีจำกัด อายุมีจำกัดจำนวนคนต่อวันด้วยนะครับ ต่อไปครับโรงพยาบาลนวมินทร์ 9 เอกชนนะครับเลขที่ 96 ถนนศรีหบุรานุกิจแขวงมีนบุรีเขตมีนบุรีกรุงเทพนะครับช่องทางติดต่อโทร 025181818 หรือแอดไลน์ไปที่ @nv9 covid นะครับเป็นภาษาอังกฤษ เงื่อนไขบริการตรวจฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับโดยไม่กำหนดว่าต้องเป็นกลุ่มเสี่ยงหรืออาการหรือมีอาการหรือไม่มีอาการนะครับก็สามารถตรวจได้รับตรวจคนไทยทุกสิทธิ์และแรงงานต่างด้าวที่มีประกันสังคมอายุ 1 ปีขึ้นไปนะครับให้บริการทุกวัน 8 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกาโอ้ โรงพยาบาลนวมินทร์ 9เนี่ยถือว่าโอเคสุดแล้วนะครับเท่าที่แอดมินอ่านข้อมูลมานะท่านผู้ชมก็ลอง เข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมที่คอมเมนต์แรกเดี๋ยวจะแปะลิงก์เอาไว้ให้นะครับ ต่อไปครับโรงพยาบาลไทยนวมินทร์ขอไปครับโรงพยาบาลพญาไทนวมินทร์เอกชนนะครับเลขที่ 44/505 ถนนนวมินทร์แขวงนวลจันทร์เขตบึงกุ่มกรุงเทพนะครับเบอร์โทร 029447111 ต่อ 1318 เงื่อนไขนะครับถ้าเป็นผู้ที่มีผลตรวจ ATK 2 ขีดหรือผลเป็นบวกนะครับ หรือเข้าเกณฑ์เสี่ยงสูงเข้าตรวจ rtpcr ได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายติดต่อลงทะเบียนรับบริการที่แผนกลูกค้า สัมพันธ์ชั้น 1 ทุกวันนะครับเวลา 8 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา โรงพยาบาล B Care Medical Center นะครับถนนพหลโยธินแขวงสายไหมเขตสายไหมกรุงเทพนะครับช่องทางติดต่อ 025 324444 นะครับต่อ 1130 และก็ต่อ 1227 นะครับหรือแอดไลน์ของโรงพยาบาลนะครับ เงื่อนไขของโรงพยาบาล B Care ก็คือตรวจ rtpcr ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายสำหรับผู้ที่มีผล ATK เป็นบวกให้บริการทุกวันที่จุดคัดกรองเข้าทางอาคาร สมสรานนะครับเวลา 9 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาไม่จำกัดจำนวนด้วยนะครับโอเค ต่อไปครับโรงพยาบาลราชบูรณะ3เลขที่ 377 ซอยสุขสวัสดิ์ 27 แขวงบางปะกอกนะครับช่องทางติดต่อ 024270175 หรือ 028721001 ต่อ 5 เงื่อนไขตรวจ rtpcr ฟรีในกรณีผล ATK เป็นบวกหรือและสัญชาติไทยให้บริการทุกวัน 8 นาฬิกาถึง 13 นาฬิกาที่แผนกฉุกเฉิน นะครับตรวจ rtpcr ในกรุงเทพต่างจังหวัดฟรีนะครับก็มีทางด้านของ จุดบริการตรวจโควิด แบบ rtpcr นะครับทั้งในพื้นที่กรุงเทพและต่างจังหวัดฟรีมีการอัปเดตผ่านเว็บไซต์ covid-lab.co นะครับ เมื่อเข้าสู่เว็บไซต์ดังกล่าวก็จะสามารถเลือกประเภทของจุดตรวจได้แก่ rtpcr นะครับ Antigen Test Kit หรือ ATK นะครับ Fit to Fly รองรับ Drive to แล้วก็รองรับการ Walk in ด้วยไม่คิดค่าบริการนะครับ เมื่อกดเลือกประเภทของการตรวจแล้ว ระบบจะแสดงรายชื่อจุดบริการหรือโรงพยาบาลที่ให้บริการทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัด พร้อมเงื่อนไขและข้อมูลการติดต่อ นะครับ คือเมื่อกี้ไล่มาคือส่วนใหญ่จะเป็นโรงพยาบาลในกรุงเทพ นะครับ ส่วนต่างจังหวัดหรือกรุงเทพ นอกเหนือจากชื่อโรงพยาบาลที่แอดมินอ่านมานะครับ ก็สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ covid-lab.co นะครับ เดี๋ยวแอดมินจะแปะลิงก์นี้ไว้ให้ แล้วท่านผู้ชมก็ทำตามขั้นตอนที่เขาแนะนำเดี๋ยวจะมีระบบการแจ้งเตือนนะ ก็มีทั้งแบบ drive thru แล้วก็แบบ walk in ด้วยนะครับนี่คือข่าวสารที่เกี่ยวข้องกับ การดูแลตัวเองนะครับ การตรวจโควิดเนาะ ต่อไปครับวิธีเช็ค 4 วิธีเช็คเบอร์แปลกนะครับ ว่าเป็นของเบอร์ พวกมิจฉาชีพนะครับ แก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือไม่นะครับ ทางด้านของท่านรองโฆษกรัชดานะครับ โดยนำข้อมูลนี้มาจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ก็ มีการแจ้งเอาไว้ว่าวิธี ตรวจว่าเบอร์โทรที่โทรเข้ามาในมือถือเราที่เป็นเบอร์แปลกเนี่ยนะครับ เราจะเช็คยังไง อันดับแรกนะครับ เข้าไปที่ Google แล้วก็ไปที่ช่องค้นหานะครับ ที่เป็นรูปแว่นตานะครับ แล้วก็นำเบอร์โทรที่โทรเข้ามาเนี่ยนะครับ ค้นหาใน Google นะครับ เช็คว่าเคยถูกแจ้งความข้อหาฉ้อโกง หรือมีผู้ลงข้อมูลไว้ว่าเป็นมิจฉาชีพหรือไม่ นะครับ ต่อไปครับผ่าน Facebook ก็ค้นหาเบอร์ใน Facebook นะครับ เอาเบอร์ที่โทรเข้ามานั่นแหละ ค้นหาดู กรณีที่เบอร์โทรเคยผูกไว้กับบัญชี Facebook จะพบผู้ใช้เบอร์โทรดังกล่าว หรืออาจจะมีผู้โพสต์เตือนภัยไว้ว่าเป็นมิจฉาชีพนะครับ ส่วนทางแอปพลิเคชัน Line ก็เข้าไปที่ค้นหา Line นะครับ ขอไปครับ เข้าไปที่เมนูเพิ่มเพื่อน เลือกค้นหา แล้วก็เลือกหมายเลขโทรศัพท์ กรอกเบอร์โทร ก็จะพบว่าผู้ใช้เบอร์โทรนั้นคือใคร เป็นอวตารหรือไม่นะครับช่องทางสุดท้ายนะครับ ใช้งานผ่านแอปพลิเคชัน Who's Call นะครับ เป็นแอปพลิเคชันที่ใช้ตรวจสอบเบอร์โทรศัพท์ โดยแอปพลิเคชัน Who's Call จะบันทึกเบอร์โทรศัพท์ที่ผู้ใช้รายอื่นได้ บันทึกไว้ว่าเป็นเบอร์ของมิจฉาชีพหรือไม่ เพราะนั้น ก็สามารถไปดาวน์โหลดติดตั้งแอปพลิเคชัน Who's Call ได้นะครับ ขอบคุณข้อมูลนี้จากทางด้าน กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะครับ PCT Police ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วย แล้วก็ขอบคุณท่านรองโฆษกรัชดาที่ แชร์ข้อมูลนี้มาให้นะครับนี่คือข่าวเกี่ยวข้องกับการเตือนภัยเนาะ ต่อไปครับเป็นการเชิญชวนแรงงานนะครับ ที่จะไปทำงานยังต่างประเทศให้มา สมัครหรือว่าทำหลักประกันสุขภาพไม่ใช่สิหลักประกันชีวิตของตนเองนะครับสร้างหลักประกันชีวิตของตัวเองด้วยการสมัครเป็นสมาชิกของกองทุนนะครับ การเข้าเป็นกองทุนสมาชิก ขออภัยครับเดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันเลยแล้วกันนะครับมีทางด้านของเว็บไซต์ รัฐบาลไทยได้ลงโพสต์เอาไว้นะครับเดี๋ยวแอดมินอ่านให้ฟังแล้วเดี๋ยวท่านผู้ชมเข้าไปอ่านเพิ่มเติมได้นะครับเพื่อทำความเข้าใจเพิ่มเติม นะครับ ก็หลักๆก็คือสืบเนื่องมาจากสถานการณ์ ระหว่างรัสเซียกับยูเครนตอนนี้แหละนะครับว่ามันกระทบกับแรงงานไทยที่เดินทางไปทำงานยังต่างประเทศนะครับ แล้วในอนาคตเราก็ไม่รู้ว่าประเทศไหนมันจะเกิดเหตุการณ์ลักษณะคล้ายๆแบบนี้อีกหรือภัยพิบัติอีกนะครับก็สามารถที่จะ เข้าสมัครเป็นสมาชิกกองทุนนะครับ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดนี้จากทางด้านของท่านรองโฆษกรัฐบาลนะครับคุณไตรสุรีไตรสรณกุลได้มีการเปิดเผยข้อมูลนี้ นะครับเกี่ยวข้องกับกองทุนเพื่อช่วยเหลือคนหางานไปทำงานต่างประเทศ นะครับ ตอนนี้ล่าสุดรัฐบาลนะครับมีการเชิญชวนแรงงานที่กำลังจะเดินทางไปทำงานต่างประเทศนะครับได้ให้ความสำคัญกับการเป็นสมาชิกและนำส่งเงินเข้าสมทบกองทุนดังกล่าวนะครับก่อนออกเดินทางไปทำงานเพื่อเป็นหลักประกันให้สิทธิประโยชน์ตามกฎหมายในกรณีเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นระหว่างที่ทำงานอยู่ต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นกรณีเจ็บป่วยเสียชีวิตหรือแม้แต่การได้รับผลกระทบจากสงคราม สำหรับการเป็นสมาชิกกองทุนนะครับสามารถสมัครได้ทั้งกรณีที่ เป็นผู้เดินทางไปทำงานโดยบริษัทจัดหางานเป็นผู้จัดส่ง กรมจัดหางานเป็นผู้จัดส่ง นะครับก็คือผ่านบริษัทด้วยหรือกรมจัดหางานเป็นผู้จัดส่งไปก็ได้ทั้งนั้นนะครับและการเดินทางไปทำงานต่างประเทศด้วยตนเองก็ได้ด้วยโดยการสมัครและนำส่งเงินสมทบก่อนออกเดินทางไปทำงานต่างประเทศที่กรมจัดหางานหรือสำนักงานจัดหางานจังหวัดทุกจังหวัด อัตรานำส่งแบ่งเป็น3กลุ่มดังนี้นะครับ 1. 500 บาทสำหรับการเดินทางไปทำงานในทวีปยุโรปทวีปอเมริกาเหนือทวีปออสเตรเลีย ประเทศญี่ปุ่นไต้หวันและสาธารณรัฐเกาหลี 2. 400 บาทสำหรับการเดินทางไปทำงานประเทศบรูไนกาตาร์คูเวตบาเรนโอมานอิสราเอลซาอุดิอาระเบียโมร็อกโกจอร์แดนสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ จิบูตีตูนิเซียซูดานโซมาลีแอลจีเรียเลบานอนลิเบียสิงคโปร์ซีเรียเยเมนอียิปต์อิรัก มอริเตเนียอิหร่านฮ่องกงนะครับ แล้วก็ช่องทางที่3นะครับ300 บาทประเทศอื่นๆนอกจากประเทศในกลุ่มที่1ที่2ที่แอดมินอ่านมานะครับ ส่วนรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวท่านผู้ชมไปอ่านเพิ่มเติมนะครับมี สิทธิประโยชน์ตามกฎหมายสำหรับสมาชิกกองทุนมีทั้งหมด 9 กรณีนะครับไม่ว่าจะเป็นกรณีถูกทอดทิ้งในต่างประเทศกรณีประสบเหตุอันตราย นะครับกรณีถูกเลิกจ้าง กรณีประสบอันตรายนะครับประสบปัญหาในต่างประเทศถูกส่งกลับเนื่องจากโรคต้องห้าม กรณีประสบปัญหาจากภัยสงครามนะครับ กรณีเสียชีวิตก่อนเดินทางหรือขณะกลับมาพักที่ไทยแล้วก็สุดท้ายก็คือกรณีถูกดำเนินคดีอาญาในความผิดซึ่งไม่ใช่เกิดจากการกระทำโดยเจตนาในต่างประเทศนะครับนี่ก็เป็น หลักประกันชีวิตนะครับในช่วงที่เราจะเดินทางไปทำงานต่างประเทศนะครับทางภาครัฐเขาก็ เชิญชวนให้เราสมัครก่อนที่จะ เดินทางไปทำงานในต่างประเทศนั่นเองนะครับ ส่วนเรื่องของข่าวที่กำลังแชร์กันในโลกออนไลน์ว่าทางกรมสรรพากรจะมีการเก็บภาษีวัด หรือมีการเข้าไปตรวจสอบรายได้ของวัดนั้นนะครับทางภาครัฐก็ยืนยันแล้วว่าเป็นข่าวปลอมนะครับตอนนี้ทางสรรพากรไม่ได้มีหน้าที่หรือไม่มีนโยบายที่จะเข้าไปตรวจสอบรายได้ของวัดหรือไปเก็บภาษีจากวัดวาอารามแต่อย่างใด นะครับ ทีนี้ทิ้งท้ายในเรื่องของเพจสำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงานนะครับเป็นเพจที่ ไม่ได้มีการอัปเดตข้อมูลข่าวสารเนี่ยเป็นระยะเวลา5วัน 5 วันจนถึงวันนี้นะครับ5วันก่อนนั้นก็คือไม่มีการอัปเดตเลยแล้วเพิ่งจะมีอัปเดต วันนี้เนี่ยประมาณ1ชั่วโมงคือตอนนี้แอดมินกำลังพูดถึงตอนนี้เนี่ย 18:40 น.ก็มีการอัปเดตประมาณ5โมงกว่าๆนะครับ5โมงกว่าๆเกือบๆจะ6โมง เรียกว่า เป็นการอัปเดตข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับ แจ้งให้กับผู้ประกันตนมาตรา 33 และ 39 นะครับสามารถเปลี่ยนสถานพยาบาลประจำปี 65 ได้ถึงวันที่ 31 มีนาคมนี้ผ่านช่องทางต่างๆของสำนักงานประกันสังคมนะครับไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ประกันสังคม แล้วก็แอปพลิเคชัน SSO Connect สำนักงานประกันสังคมพื้นที่จังหวัดสาขาทุกแห่งทั่วประเทศ นะครับครอบครัวประกันสังคมหรือว่าสายด่วน 1506 นะครับรวมถึงการ ประชาสัมพันธ์ให้ท่านผู้ชมเนี่ยกดติดตาม TikTok ของสำนักงานประกันสังคมด้วยนะครับก็ถือว่า เป็นหน่วยงานที่ มีความเกี่ยวข้องกับแรงงานไทยนะครับไม่ว่าจะในระบบหรือนอกระบบซึ่งตอนนี้ทางภาครัฐเองก็มีการเกณฑ์อาชีพอิสระนะครับไม่ว่าจะเป็นมาตรา 39 หรือ 40 เข้าสู่ระบบประกันสังคมตั้งแต่ช่วงการเยียวยาปีที่แล้วแล้วเพราะฉะนั้นเมื่อมันมีการเกณฑ์บุคลากรเกณฑ์พี่น้องประชาชนนะครับเข้ามามีส่วน อยู่ในระบบประกันสังคมกองทุนประกันสังคมเนี่ยนะครับผมก็คาดหวังว่าข้อมูลจากสำนักงานประกันสังคมเนี่ยมันควรจะมีถี่ขึ้นและชัดเจนมากขึ้นในเรื่องของสิทธิประโยชน์ต่างๆนะครับอันนี้ฝากไว้ด้วยแล้วกันแล้วส่วนการ ลดอัตราเงินสมทบมาตรา 40 ณ วันนี้ก็ยังไม่มีข้อมูลใดๆจากสำนักงานประกันสังคมออกมาว่าท้ายที่สุดแล้วกฎกระทรวงลงประกาศในราชกิจจานุเบกษาเมื่อไหร่อย่างไร ตอนนี้ก็ยังไม่มีการลดอัตราเงินสมทบถ้าท่านไปจ่ายก็ยังต้องจ่ายในอัตราเต็มอยู่นะครับ70 100 และ 300 ส่วนตัวแอดมินยังไม่จ่ายครับเดือนกุมภาก็ปล่อยทิ้งไปส่วนเดือนมีนาเดี๋ยวรอดูว่ากฎกระทรวงจะลงในราชกิจจานุเบกษาเมื่อไหร่นะครับเอาละครับ หวังว่าข้อมูลทั้งหมดที่แอดมินรายงานมานี้นะครับอาจจะอ่านให้ฟังบ้างไม่อ่านบ้างแต่เดี๋ยวจะแปะลิงก์ข่าว แหล่งข้อมูลนะครับทั้งหมดเอาไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ที่คอมเมนต์แรกท่านผู้ชมสามารถเข้าไปอ่านเพิ่มเติมดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับขอให้ทุกท่านปลอดโรคปลอดภัยโดยทั่วกันพบกันใหม่โอกาสหน้ากับ Anews Time ครับสวัสดีครับ